สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาเข้าป่านะครับพามาล่ามป่า พามาสัมผัสบรรยากาศในป่านะครับ สำหรับพี่หม่ำของเรานะครับผม ก็อยู่ในทุ่ง กว้างเลยครับวันนี้ทุ่งกว้าง เวลาออกมาข้างนอกก็จะมาถูตัวประมาณนี้แหละ นะครับ นะครับ ก็มีแต่หญ้าเยอะแยะไปหมดตรงนี้นะครับผม ผมก็พาพี่หม่ำออกมาล่ามนะครับ อยู่ทุ่งนาครับผมต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวเขา เนี่ยครับเป็นทุ่งนาข้าวกว้างเลยครับ ข้างหลังนี่เป็นของเราครับแต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ไม่ใช่ ฝั่งนี้เป็นของเรานะครับ เริ่มเหลืองแล้วเป็นบางที่นะครับ เป็นทุ่งนากว้างครับ หืม นี่ครับพี่หม่ำ มาเล็มหญ้าอยู่นะครับ เป็นการพามาเที่ยวป่า ในรอบเดือนนี้นะครับผมมาสองครั้งแล้ว นะครับ ถูกใจเขาแหละ ถูกใจเขาเลยนะครับสำหรับหนุ่มหล่อของเรา ผมเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับอยู่ในธรรมชาติ นะครับ กินเต็มที่ครับ จะอยู่นี่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับเดี๋ยวจะพาไป อาบน้ำอีกนะครับ ใช้เวลาอยู่นี่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เนี่ยครับเขาจะถูตัวเขาผ่อนคลายครับผ่อนคลาย นี่ครับ หนุ่มหล่อของเราวันนี้ มาอยู่ป่านะครับอยู่ที่ทุ่งนา อาหารก็พอได้ทานครับพอได้เล็ม เยอะแยะนะครับ นะครับเป็นหญ้าแบบธรรมชาติขึ้นกับธรรมชาตินะครับ นู่นนะครับถึงนู่นหมดแล้วครับ ก็เหมือนจะใกล้ตกมันอีกแล้วนะดูท่าใบหน้าบวมๆนะครับ พามาล่ามกินหญ้า บนพื้นที่นะครับของเรา น้องช้างชอบมากอาหารธรรมชาติเนี่ยนะครับ จะชอบอาหารในธรรมชาติมาก นี่ก็ถูตัวนะครับ ทานอย่างอร่อยอร่อยนะครับ มีความสุขครับน้องช้าง พี่หม่ำเนี่ยได้ผ่อนคลายครับออกมาข้างนอก นะครับช้างที่เราดูแลอยู่นะครับ อร่อยอร่อยเลยครับ หุ่นกำลังอ้วนครับตอนนี้กำลังอ้วนขึ้น หลังจากหายตกมันมาแล้วก็จะตกอีกแล้วนะครับใกล้จะตกอีกแล้ว เป็นธรรมชาติเลยนะครับ นะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ ตรงนี้อยู่ อยู่ได้ประมาณ หลายสัปดาห์อยู่ ประมาณสองสัปดาห์ได้อยู่หญ้าเยอะนะครับนู่นครับถึงนู่นหมดเลย นะครับถูตัว มีความสุขมากนะครับ ผ่อนคลายเลยครับพี่หม่ำของเรา ได้ออกมาถูตัว เล่น มีความสุขน่าดูเลยครับน้องช้าง นะครับธรรมชาติของเขา ชอบแบบนี้ครับช้าง ไปฝั่งนู้นก็เป็นน้ำสระครับข้างล่างเป็นน้ำสระ ตอนนี้เป็นนาข้าวนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของเราทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ เป็นคลิปน่ารักน่ารักของเรา นี่ก็เป็นหมวยมาดูทุ่งนา มาดูนาด้วยเอาช้างมาเลี้ยงด้วยนะครับ มา ชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone สวัสดีครับ